คุ้นเคยอยู่ในชีวิตประจำวันเพราะส่วนใหญ่เป็นลูกหลานชาวนา วันนี้เยาวชนจากสมาคมศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยพระตะบองนำวิถีบนผืนนามาถ่ายทอด ผ่านการแสดงจุสเราหรือบทเพลงเกี่ยวข้าว บนเวทีวัฒนธรรมมิตรภาพไทยกัมพูชา เอกลักษณ์การแสดงที่ประยุกต์ท่ารำดั้งเดิมเข้ากับคันเคียวเกี่ยวข้าว สะท้อนความภูมิใจในฐานะเจ้าของพื้นที่พระตะบอง เมืองอู่ข้าวอู่น้ำ แม้เรียนในสาขาธุรกิจการบัญชีหากฮลมฮาวเยาวชนวัย 21 ปี ก็ตั้งใจสืบทอดนาฏศิลป์กัมพูชา กว่า 2 ปีที่ฝึกฝนได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในไทยมาแล้วถึง 4 ครั้ง การแสดงบองปะโอนกัมพูเชียไทยหรืออารยธรรมอยู่ยั้งสายสัมพันธ์ไทยกัมพูชายั่งยืน ไม่เพียงเผยแพร่ศิลปะดนตรีที่ฟื้นฟูใหม่ ยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันและกันกับเพื่อนบ้านไทย
មកចំណុចចម្បងដែលខ្ញុំចាប់អារម្មណ៍លើខាងវិស័យសិល្បៈសិក្សាផ្នែករបាំប្រពៃណី
เยาวชนชาวกัมพูชาบอกว่าสนใจศึกษาศิลปะของกัมพูชาเพราะหวังเผยแพร่ไปสู่คนทั่วโลก
ទីមួយ គឺថា យើងបាន ជួយលើក ស្ទួយនៅ វិស័យ សិល្បៈ របាំ ខ្មែរ មួយ ផ្នែក។
เอกลักษณ์การแสดงที่ประยุกต์จากวิถีชีวิต ยิ่งเป็นสื่อให้เพื่อนบ้านรู้จักกัมพูชามากขึ้น เช่นกัวตะเลาะหรือเคาะกะลา ศิลปะพื้นบ้านสนุกสนานจากจังหวัดสวายเรียง
ពីព្រោះថាយើងមានលក្ខណៈសម្បត្តិវប្បធម៌ប្រហាក់ប្រហែលគ្នា។
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยพระตะบองบอกว่าการผูกสัมพันธ์เป็นสิ่งดีต่อไทยกัมพูชา ซึ่งเป็นเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนและวัฒนธรรมใกล้เคียงกันจำเป็นต้องรู้จักให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน โดยวัฒนธรรมที่นำมาถ่ายทอดวันนี้ฟื้นฟูขึ้นในยุคหลังสงครามที่ต่อไปน่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้
ทุกวันด่านค้าชายแดนไทยกัมพูชาก็จะคึกคักแบบนี้แหละค่ะ ซึ่งความใกล้กันของพื้นที่จังหวัดสระแก้วบันเตียเมนเจยและพระตะบองที่ห่างออกไป100 กว่ากิโลเมตร ก็ถือว่าช่วยเสริมศักยภาพในเรื่องของเส้นทางเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมร่วมกันได้ไม่ยากค่ะ
สระแก้วเป็นเมืองชายแดนสำคัญที่อยู่ในแผนพัฒนาความร่วมมือด้านเศรษฐกิจและวัฒนธรรม เนื่องจากจังหวัดมีศักยภาพสูงในการเชื่อมโยงการค้า ปีที่ผ่านมามีตัวเลขมูลค่ารวม60%ของมูลค่าการค้าชายแดนไทยกัมพูชาทั้งหมด ยังมีแหล่งเรียนรู้ที่น่าสนใจอย่างอุทยานแห่งชาติปางสีดา ปราสาทสะดกก๊อกธม และผู้คนหลากหลายเชื้อสาย ไทย ย้อ ยวน ลาว และเขมรอยู่ร่วมกัน ก่อเกิดวัฒนธรรมประเพณีหลากหลาย ขณะเดียวกันร่องรอยประวัติศาสตร์ไทยที่หลงเหลืออยู่ในพระตะบองจูงใจนักท่องเที่ยวไทยไปเยือนไม่น้อย ซึ่งการสานสัมพันธ์ของสมาคมมิตรภาพไทยกัมพูชานำคู่ค้าสองประเทศพบปะกันเพื่อเพิ่มความร่วมมือทางเศรษฐกิจและจับคู่เมืองท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม
បាត់ដំបងគឺជាតំបន់មួយដែលមានសក្តានុពលទេសចរដ៏សំខាន់សំខាន់ជាច្រើន
รองผู้อำนวยการการท่องเที่ยวจังหวัดพระตะบองบอกว่าความใกล้กันของพื้นที่นอกจากเชื่อมเส้นทางการค้าการท่องเที่ยวถึงกันได้ไม่ยากที่ผ่านมาพระตะบองถูกมองเป็นเมืองทางผ่านทั้งที่มีศักยภาพด้านการเกษตรและการท่องเที่ยววัฒนธรรมเก่าแก่จึงหวังให้เกิดความร่วมมือทั้งธุรกิจโรงแรมและคมนาคมขนส่ง
កន្លែង ដែល យើងចាត់ទុក
ทำให้เป็นตัวอย่างที่ดีในการที่จะ ยึดถือเป็นแบบอย่างว่า ในแง่ของวัฒนธรรมนั้น สามารถส่งเสริม ให้ผู้คนแบบชายแดนได้เข้าใจกันมากขึ้นนะครับ
นับเป็นปีที่2สำหรับงานราชพฤกษ์สัญจรภาคตะวันออกที่รวมความร่วมมือของเมืองชายแดน2ประเทศก่อนรวมเป็นประชาคมเดียวกันหวังให้สัมพันธ์การค้าแนบแน่นขึ้นและเปิดความเข้าใจในกันและกันผ่านสื่อวัฒนธรรมน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน